สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำเมนูทานเล่นของเบบีนะคะ จะเป็นนะคะโดรายากินะคะชีสซี่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะมาแนะนำวัตถุดิบก่อนเนาะวัตถุดิบหลักนะคะ ก็จะมีโดรายากิตัวนี้นะคะ ก็คือเราซื้อโดรายากิมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ดึงฝาออกเอาไส้ถั่วแดงกวนออกเนาะใช้แต่ตัวแป้งโดรายากิอย่างเดียวนะคะ หรือว่าถ้าบ้านไหนถนัดนะคะ ที่จะทำเองทำเองเลยจ้ะนะคะ ได้โดรายากิมาแล้วนะคะ ก็เอามาหั่นนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีข้าวโพดหวานนะคะ พอประมาณเนาะประมาณนี้ แล้วก็จะมีกล้วยนะคะ อันนี้ต้องยกมาทางนี้เลย กล้วยนี้เราก็จะมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีชีสนะคะ ชีสนี่ใช้ชีสของเด็กเนาะ1แผ่นนะคะ เป็นชีสที่ทำจากน้ำนมโคนะคะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ จะเหมาะกับเด็กเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้เนยจืดนะคะ ในการผัดโดรายากินะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเปิดเตาเลยจ้าใส่เนยนะคะลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนทำง่ายมากๆนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆ แล้วก็เป็นเมนูทานเล่นที่เพิ่มน้ำหนักได้ดีเลยล่ะค่ะพอเนยเริ่มละลายนะคะ ก็ใส่ตัวข้าวโพดหวานลงไปก่อนจากนั้นนะคะ ก็ผัดนิดนึง ให้ข้าวโพดในคลุกกับเนยหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กล้วยลงไป ผัดนะคะ กับเนยพอประมาณเนาะ แล้วก็ใส่โดรายากินะคะ แป้งโดรายากิที่เราหั่นไว้ลงไปนะคะหอมๆนุ่มๆ ทำง่ายๆนะคะ เป็นเมนูอาหารทานเล่นนะคะ ให้กับเด็กเนาะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักด้วย แนะนำเป็นเด็กขวบบวกนะคะ เพราะตัวแป้งโดรายากินั้นค่อนข้างปรุงพวกน้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ให้น้องทานในปริมาณที่มากเกินไป และไม่ได้ให้ทานบ่อยจนเกินไปนะคะ นี่ก็ให้ทานได้นะคะ ขวบบวกของนัดเองเนี่ยมักจะเป็นขวบบวกแบบ ถ้ามาให้ปรุงแต่งอย่างเงี้ย บอกเลยว่า เพิ่งจะมาให้ทานตอนขวบ9เดือนเนี่ยค่ะ ใส่ชีสลงไป1แผ่นวางไปเลยนะคะ เบาไฟนิดนึงเนาะ ไฟแรงเกินไปไม่โอเคนะคะ มีฝาเอาฝาปิดเลยนะคะ ถ้ามีฝาเอาฝาปิดเลย พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บชีสจะยืดยืด เดี๋ยวลองดูก่อนว่าอันนี้จะลงได้ไหม ปิดได้คุมได้นิดนึง ขอใช้มือจับไว้นิดนึง ให้ฝาช่วยนะคะ ให้เราอุนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวชีสเนี่ยเขาจะละลายเร็วขึ้น เริ่มแบบเป็นชีสยืดนิดนึงนะ อู้ รีบกลับ รีบกลับ รีบคลุกนะคะ รีบกลับ รีบคลุก รีบกลับ รีบคลุก ปั้นเป็นก้อนๆ ให้เขาตะล่อมเป็นก้อนๆ บ้านไหนลูกชอบทานชีสนี่บอกเลยว่าแบบโชคดีมาก บ้านนี้ลูกไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่ แต่ต้องพยายามสรรหาเมนูทำให้ทาน ได้แล้วค่ะ รีบปิดไฟเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ เอาไว้เสิร์ฟเป็นขนมของว่างนะคะ นี่จ้า ได้ดูแล้วนะคะ เสร็จนะคะหน้าตาจะประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้เย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปส่งเสิร์ฟถึงมือคุณหนูได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ทั้งช่องทางทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ ของช่อง Mommy Strong นะคะ แล้วไว้พบกันกับคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ